สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 88 Sport News นะคะ คำเตือนนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ คลิปนี้มันอาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยควรให้คำแนะนำนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้เด็กดูคนเดียวล่ะ กลับมาพบกับช่อง 88 Sport News กันนะคะ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับบิลลี่ กิลมอร์นะคะ กับการย้ายไปอยู่นอริชซิตี้นะคะ บิลลี่ กิลมอร์นะคะ เขาลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2001 ในเมืองกลาสโกว์นะคะ ประเทศสกอตแลนด์ ก่อนที่เขาจะเข้ารับการฝึกปืนลูกหนังกับสโมสรกลาสโกว์นะคะ ซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวมีอายุเพียง 8 ขวบเท่านั้น แต่ว่าเส้นทางสายนักฟุตบอลเจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสดันขึ้นมาลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เลยสักนิดเดียว ก่อนเดือนพฤษภาคม 2017 ทางสโมสรเชลซีจึงได้ติดต่อทางกลาสโกว์เพื่อเจรจาคว้าตัวเจ้าหนูดาวรุ่งผู้นี้ ก่อนที่บทสรุปสุดท้ายทัพสโมสรเชลซียอมจ่ายเงินจำนวน 500,000 ปอนด์เพื่อดึงตัวเจ้าหนูคนนี้มาพัฒนาฝีเท้าและเป็นอนาคตของทีมโดยบิลลี่ กิลมอร์ได้รับสัญญากับสโมสรเชลซีเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม 2017 และคอยฝึกซ้อมและลงเล่นกับทีมชุด U18 ปีของทีม จนก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทั้งชุด U19 และ U23 ซึ่งเป็นการก้าวกระโดดไปเล่นยังรุ่นที่มีอายุมากกว่า เรามาดูความสำเร็จของบิลลี่ กิลมอร์กับสโมสรเชลซีชุดเล็กกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าบิลลี่ กิลมอร์เนี่ยตะลุยกับทีมชุดเล็กของสโมสรเชลซีมาอย่างโชกโชน จนทำให้ตัวเขาเนี่ยประสบความสำเร็จกับบอลระดับเยาวชนมากพอสมควร ไล่เลียงกับแชมป์ FA ยูคัพฤดูกาลที่ 2017 และ 2018 ที่เจ้าตัวเนี่ยลงสนามเป็นตัวหลักของทีม ในรายการการแข่งขัน โดยลงสนามทั้งหมด 8 นัด เป็นตัวจริงถึง 7 นัดด้วยกัน ส่วนอีกหนึ่งรายการนั้นก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกชุด U18 ปี ในฤดูกาลที่ 2017 และ 2018 เช่นกัน ซึ่งบิลลี่ กิลมอร์เนี่ยก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยซัดไปทั้งสิ้น 7 ประตูกับ 3 แฮตทริก จากการลงสนาม 17 นัด ซึ่งด้วยผลงานที่โดดเด่นในปีดังกล่าว ทำให้สตาฟของทีมเริ่มมองเห็นแววเด่น จึงดันไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่บ้างในบางโอกาส มาดูผลงานของบิลลี่ กิลมอร์กับสโมสรเชลซีชุดใหญ่กันบ้างนะคะ โอกาสในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกของบิลลี่ กิลมอร์เนี่ยเขาเกิดขึ้นในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพที่สโมสรเชลซีได้แพ้ให้กับลิเวอร์พูลแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยมีชื่อเป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้นไม่ได้รับโอกาสลงสนามแต่ว่าถ้ามองในแง่ดีในเกมที่มีความสำคัญแบบนี้เจ้าตัวก็ได้เข้าใกล้กับการลงสนามแล้วเพราะฉะนั้นรอเวลาให้เหมาะสมอีกนิดโอกาสคงควักมือเรียกอย่างแน่นอนและก็เป็นไปอย่างตามที่คาดเอาไว้โอกาสการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสรเชลซีคือเกมพรีเมียร์ลีกที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยได้รับโอกาสลงเป็นตัวสำรองก่อนที่โอกาสครั้งต่อมาจะเกิดขึ้นในอีก2เดือนถัดมาในเกมลีกที่พบกับคริสตัลพาเลซรวมแล้วเจ้าตัวลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้10นาทีถ้วนและโอกาสการลงสนามอีกครั้งของเขาก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2020 ที่บิลลี่ กิลมอร์เนี่ยได้ลงเล่นในศึก FA คัพที่พบกับฮัลซิตี้โดยเจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสการลงสนามในช่วง 22 นาทีสุดท้ายเป็นการลงไปเล่นแทนที่ของคาลัมซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเจ้าตัวถือว่าโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจไม่ใช่น้อยก่อนที่โอกาสครั้งสำคัญแบบทองฝังเพชรจะมาถึงก็คือการได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกม FA ครับที่พบกับลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังเขาโชว์ได้อย่างน่าประทับใจพร้อมทั้งยังมีจังหวะที่เรียกเสียงปรบมือจากแฟนบอลได้อีกไม่แปลกที่พอจบเกมรางวัล Man of the Match จะถูกครองโดยเด็กวัย 18 ปีรายนี้ เรามาดูทางด้านบิลลี่ กิลมอร์กันนะคะว่าเขาเนี่ยถนัดเล่นตำแหน่งไหนตำแหน่งการเล่นที่บิลลี่ กิลมอร์ถนัดมากที่สุดก็คือกองกลางนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่โดดเด่นคือเจ้าตัวเนี่ยสามารถเป็นตัวตัดเกมได้และพาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วซึ่งสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้จากที่เกมเขาลงสนามพบกับลิเวอร์พูลนั่นก็คือการเก็บบอลไว้กับตัวจ่ายบอลขึ้นแดนหน้าการตัดเกมแดนกลางของคู่แข่งรวมไปถึงลูกขยันที่มักพาตัวเองกระจายไปอยู่ในทั่วทุกมุมของสนามจึงไม่แปลกที่หลังจบเกมแข้งตำนานของทีมชาติอังกฤษอย่างอลันเชียเรอร์จะออกมาเชยชมหลานคนนี้ว่าคือกองกลางที่โคตรยอดเยี่ยม บิลลี่ กิลมอร์เขายังได้รับคำชื่นชมจากเจ้านายเมื่อคุณทำผลงานในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมสิ่งที่สวยงามที่สุดคงหนีไม่พ้นคำชื่นชมจากเจ้านาย ซึ่งแฟรงค์แลมพาร์ดคนที่ให้โอกาสกับเขาก็ออกมาชมเพชรเม็ดงามคนนี้ว่าสามารถเล่นกับทีมชุดใหญ่ของทีมได้แบบสบายๆเลย เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าความสามารถลงเล่นในระดับนี้ได้สบายๆ ถ้าหากว่าเขาเล่นได้เหมือนกับวันนี้ เขาจะพาตัวเองขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของสโมสรได้แน่นอน มันเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญเหมือนกัน ที่เขาเติบโตขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่และมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ศักยภาพของเขาแสดงให้เห็นแล้วว่า ฟอร์มการเล่นนั้นมันยอดเยี่ยมเอามากๆ เชลซี สโมสรชื่อดัง แห่งศึกพรีเมียร์ลีก ออกมาแถลงการยืนยันว่า บิลลี่ กิลมอร์ กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ จะย้ายไปร่วมทีมนอริชซิตี้แบบยืมตัวเป็นเวลา1ฤดูกาลเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดได้ออกแถลงการว่าบิลลี่ กิลมอร์ ดาวรุ่งทีมชาติสกอตแลนด์ที่เพิ่งทำผลงานโดดเด่นให้กับทีมชาติในศึกยูโร 2020 ก่อนโชคร้ายติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และสกอตแลนด์ก็ตกรอบแบ่งกลุ่มไปในที่สุด บิลลี่ กิลมอร์ ให้สัมภาษณ์หลังย้ายทัพนกขมิ้นเหลืองอ่อนว่าผมตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ ผมอดใจรอฤดูกาลใหม่ไม่ไหวแล้ว ผมตั้งตารอคอยกับการย้ายมาอยู่ที่นี่ ได้โอกาสลงเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และช่วยนอริชแข่งขันในพรีเมียร์ลีกได้มีโอกาสคุยกับดานิเอล ฟาเค เขาโทรศัพท์มาหาผม และพวกเราก็คุยกันถึงเรื่องที่เขาต้องการเล่นอย่างไร และวิธีที่เขามองผมกับการเล่นในทีม ทุกอย่างที่เขาพูดเป็นสิ่งที่ผมต้องการทำในสนาม กองกลางดาวรุ่งสกอตแลนด์กล่าว
House music. House music. House music.
House music.
และที่จบลงไปนั้นก็คือเรื่องราวของบิลลี่ กิลมอร์ ดาวรุ่งทีมชาติสกอตแลนด์ และเราจะกลับมาพบกับข่าวสารฟุตบอลกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เราลงคลิปเวลาเดิมนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆกับทางเรากดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาถึงกิจกรรมท้ายคลิป เรามีกิจกรรมมาให้ท่านร่วมสนุกกันนะคะ เราจะให้ทายว่าบิลลี่ กิลมอร์เนี่ยย้ายไปเชลซีในปีไหน ถ้าใครสนใจอยากร่วมสนุกและลุ้นรับรางวัลกับทางเรานะคะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรือจะแอดไลน์ที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ หมดเวลาทายผลพรุ่งนี้1 ทุ่มตรง คลิกเลย แล้ววันนี้เราก็มีเว็บบอลออนไลน์นะคะ และเกมคาสิโนออนไลน์มาฝากนะคะ นั่นก็คือเว็บ UFABET 168 นะคะ เว็บเขาฝากถอนโอนไว บริการประทับใจต้อง UFABET 168 นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าแอดไลน์ท้ายคลิปนะคะ สนใจสมัครคลิกเลย